ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวแกเร็ท เซาท์เกตอยู่หรือไปเอาไงดีกับเก้าอี้กุนซือสิงโตคำรามลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport สุดท้ายก็ไปได้ไกลที่สุดเพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เท่านั้นครับสำหรับขุนพลสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษภายใต้การคุมทีมของกุนซืออย่างแกเร็ท เซาท์เกตครับโดยเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับทั้งที่มีโอกาสทองที่จะตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมจากลูกจุดโทษของแฮร์รี่เคนแต่ว่าหัวหอกจากท็อตแนมสเปอร์ก็ยิงข้ามคานไปแบบเหลือเชื่อครับจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับเกี่ยวกับแท็กติกนะครับในตัวกุนซือของแกเร็ท เซาท์เกตครับที่ทำได้อย่างน่าผิดหวังนะครับส่วนจะน่าผิดหวังอย่างไรกันบ้างไปไล่เรียงกันทีละข้อเลยครับโดยการที่ทีมชาติอังกฤษครับมีอันต้องร่วงตกรอบฟุตบอลโลกนะครับจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับพวกเขาตกรอบแทบจะทุกครั้งเลยครับไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศสักทีนะครับแต่ทว่าแทบทุกครั้งที่โดนทีมตกรอบครับมักจะมีเรื่องซวยๆเกิดขึ้นกับทัพสิงโตคำรามอยู่เป็นประจำนะครับยกตัวอย่างเช่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับเดวิดเบคแฮมก็มาโดนไล่ออกนะครับปี สองพันสอง ก็ถูกยิงจากครึ่งสนามโดยโรนัลดินโญ่ครับปี สองพันหก ครับเวนรูนี่ก็กลายเป็นแพ้จากการถูกไล่ออกนะครับหรือแม้กระทั่งปี สองพันสิบ ประตูปริศนาของแฟรงค์แลมพาร์ดครับทั้งที่ข้ามเส้นไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่มี วี เอ อาร์ อังกฤษก็เลยไม่ได้ประตูครับอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทำให้แกเร็ท เซาท์เกตถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับนั่นก็คือขุมกำลังของทีมชาติอังกฤษครับเมื่อดูภาพรวมแล้วไม่ได้เป็นรองทีมชาติฝรั่งเศสเลยครับเพียงแต่จังหวะเสียประตูดูเหมือนว่าทีมชาติอังกฤษจะเสียสมาธินะครับโดนลูกยิงแบบไม่ทันคาดคิดของออเรเลียงชูอาเมนี่รวมไปถึงลูก early cross ของอองตวนกริสมันเข้าหัวโอลิเวเยชิรูครับซึ่งพอถึงเวลาชี้เป็นชี้ตายนะครับการแก้เกมของแกเร็ท เซาท์เกตก็ดูเหมือนจะผิดพลาดครับเพราะถ้าเกิดไม่ผิดพลาดก็คงไม่แพ้ครับเพราะว่าเจ้าตัวดันเปลี่ยนเอาบุกโยซาก้าออกจากสนามนะครับนั่นทำเอาแฟนๆสิงโตคำรามโดยเฉพาะแฟนๆไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยเดือดดาลกันเป็นแถวเลยครับแถมการเปลี่ยนตัวของแกเร็ท เซาท์เกตยังค่อนข้างช้านะครับเหมือนกับไม่ค่อยกล้าเสี่ยงครับเพราะว่าสถานการณ์นั้นไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเมื่อทีมต้องการประตูนะครับก็จำเป็นต้องส่งผู้เล่นในตัวรุกตำแหน่งกองหน้าลงมาเยอะๆแต่แกเร็ท เซาท์เกตนี่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะกล้าสักเท่าไหร่ครับโดยในโลกโซเชียลครับวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าจริงๆแล้วนักเตะอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับแบ็คของลิเวอร์พูลควรถูกส่งลงมาครอสบอลครับรวมมาถึงฟรีคิกในช่วงท้ายเกมนะครับถ้าเกิดเทรนต์ยังอยู่น่าจะมีโอกาสลุ้นมากกว่าลูกยิงของมาคัสแรดฟอร์ดครับแต่คนที่ถูกส่งลงมาก็ดันเป็นตัวเลี้ยงกินตัวอย่างแจ็คกิลิตครับก็แทบไม่มีประโยชน์อะไรกับทัพสิงโตคำรามเลยครับในเกมกับทีมชาติฝรั่งเศสครับโดยถึงตอนนี้นะครับถ้าเกิดซาวเสียงกันนะครับแฟนบอลทีมชาติอังกฤษทั้งไทยและก็ในประเทศอังกฤษเองครับก็อยากที่จะให้สิ้นสุดเส้นทางกับแกเร็ท เซาท์เกตเสียทีนะครับเชื่อกันว่าถ้ามีกุนซือเก่งกว่านี้มีกึ๋นมีแท็กติกมากกว่านี้นะครับน่าจะทำให้อังกฤษไปได้ไกล มากกว่านี้ครับแต่ในมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับของวงการฟุตบอลอังกฤษเนี่ยหาได้คิดเช่นนั้นนะครับในทิศทางเดียวกันบอกว่าแกเร็ท เซาท์เกตคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดไม่มีใครเปรียบเทียบได้แล้วณเวลานี้ครับอย่างเช่นอารันเชเลอร์ครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับก็ออกมาพูดถึงนะครับแกเร็ท เซาท์เกตบอกว่าเซาท์เกตเนี่ยประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วครับแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าภาพรวมถือว่าดูดีควรได้ไปต่อไม่ต้องสงสัยในเรื่องนี้เลยครับขณะที่เอียนไรท์อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับบอกว่าแกเร็ท เซาท์เกตนี่คือกุนซือที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุดในประเทศต่อจากเซอร์อาร์ฟแรมซี่เลยครับซึ่งความเป็นผู้นำของแกเร็ท เซาท์เกตนะครับกับการบริหารงานที่ทำมาเนี่ยคู่ควรการได้นั่งเก้าอี้กุนซือของสิงโตคำรามต่อไปครับในขณะที่แกรี่เนวิลนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าอังกฤษตกรอบอย่างน่าอับอายมาตลอด ยี่สิบห้า ปีครับแต่ตอนนี้มีอนาคตที่สดใสแล้วนะครับนักเตะเทคนิคดีๆหลายคนเส้นกราฟของทีมเนี่ยอยู่ในขาขึ้นแกเร็ท เซาท์เกตเป็นส่วนสำคัญในเรื่องนี้ครับในขณะที่รอยคีนครับอดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ออกมาพูดถึงแกเร็ท เซาท์เกตบอกว่าเซาท์เกตทำงานได้อย่างน่ามหัศจรรย์นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้อยู่ในตำแหน่งผู้จัดการทีมทีมชาติอังกฤษต่อไปครับมากันที่ตัวลูกทีมอย่างแฮร์รี่เคนกันบ้างนะครับผู้ที่ได้รับเลือกจากแกเร็ท เซาท์เกตให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมครับโดยแม้ว่าแฮร์รี่เคนครับจะพลาดจุดโทษนะครับแล้วก็มีส่วนทำให้ทีมชาติอังกฤษต้องตกรอบแปดทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกครับแต่เขาเองก็ยังสนับสนุนนะครับให้แกเร็ท เซาท์เกตคุมทีมชาติอังกฤษต่อไปครับโดยยืนยันว่านักเตะทุกคนภายในทีมชาติอังกฤษนะครับยังคงยกมือสนับสนุนกุนซือรายนี้ให้อยู่คุมทัพสิงโตคำรามต่อไปครับโดยแฮร์รี่เคนเปิดเผยนะครับว่าเราอยากจะให้แกเร็ท เซาท์เกตเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษต่อไปครับเราอยากให้เขาอยู่ต่ออย่างแน่นอนนะครับแต่นั่นเป็นการตัดสินใจของแกเร็ท เซาท์เกตเองแต่ว่าเขาก็แน่ใจว่าแกเร็ท เซาท์เกตน่าจะพิจารณาเรื่องนี้อยู่ณเวลานี้ครับทีมชาติอังกฤษมีทีมที่ยอดเยี่ยมมีนักเตะอายุน้อยที่ฝีเท้าดีมากมายแล้วก็มีนักเตะที่กำลังอยู่ในช่วงพีคเรามีศึกยูโรรออยู่ไม่ไกลแม้ว่ามันจะเจ็บปวดมากในศึกฟุตบอลโลกที่ต้องร่วงตกรอบแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอศึกยูโรที่กำลังจะมาถึงครับสุดท้ายก็ต้องรอดูสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตการคุมทีมของกุนซือสิงโตคำรามอย่างแกเร็ท เซาท์เกตครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ